สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา test เอ็ม ซี สาม เอช เอ ซี นะครับ นี่เป็น บอร์ดทดลอง หม้อแปลงจ่าย ไดเกตนะครับ ที แอล พี สองห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ power ใช้ สอง เอส เค สองหกหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเคเราดู นี่เป็นตัวมอเตอร์นะครับ ประมาณหนึ่งแรง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อสายนะ นี่นะครับสาย มาจาก power MOSFET นะครับ โอเค อ่าโอเคครับ เรามาดูว่า อ่า เอ็ม ซี สาม พี เอช เอ ซี จะทำงานได้หรือเปล่า โอเคนี่เป็นชุด Rectify ผมเอาหลอดไฟต่อซีรีส์ไว้ป้องกัน อันตราย ตัวนี้ถ้าเกิดใช้งานจริงต้องติด heat sink ครับแต่ตัวนี้ชุด test โอเค สปีด on ปุ๊บ ยังไม่หมุนนะครับ ยังนิ่งอยู่ ก็ กด start อ่าครับพันวิทออกมาแล้วนะครับพันวิทออกมาแล้ว จะเริ่มปรับความเร็วพันวิทเริ่มกระพริบครับ มอเตอร์หมุนแล้วครับ มอเตอร์หมุนแล้วครับ นี่นะครับ พี เอช สาม เอ ซี นะครับใช้งานได้ อุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับ มอเตอร์ขนาดแรงสูงกว่า โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเปลี่ยนจาก power MOSFET เป็น power module อาจจะเป็นรุ่น เป็นพวกนี้ ตัวใหญ่ประมาณ สองร้อย แอมป์นะครับ ส่วน power MOSFET เบอร์นี้แค่ เก้า แอมป์นะครับ ได้ก็ประมาณครึ่งแรง โอเค